สวยสะกด นาทีแพนเค้กรำถวายแม่น้ำโขง เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่หลายคนรอคอยมานานสำหรับงานบุญบั้งไฟพญานาคประจำปีพ.ศ. 2565 ซึ่งในปีนี้ก็มีประชาชนมากมายที่หลั่งไหลเข้ามา พากันไปท่องเที่ยวกับเทศกาลและรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคริมแม่น้ำโขงในหลายพื้นที่ของจังหวัดหนองคาย ทั้งที่อำเภอโพนพิสัย ซึ่งแพนเค้กเขมนิจพร้อมด้วยนางรำอีกกว่า 1,000 คน รับหน้าที่รำบวงสรวงบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายในเทศกาลออกพรรษา ท่ารำอ่อนช้อยสวยงาม คนแห่ชมและแห่ร่วมงานเพียบ โดยกิจกรรมในงานประเพณีงานออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก จุดหลักของการจัดกิจกรรม คือที่อำเภอโพนพิสัย อำเภอเมืองหนองคาย และอำเภอรัตนวาปี ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมากมาย หลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ริมแม่น้ำโขง เพื่อรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในวันออกพรรษา นอกจากนี้ทางด้านบรรยากาศการรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ริมแม่น้ำโขงในหลายพื้นที่ของจังหวัดหนองคาย มีนักท่องเที่ยวอยู่เนืองแน่นอยู่ริมแม่น้ำโขง และก็ไม่ผิดหวังเมื่อบั้งไฟพญานาคชุดแรกผุดขึ้นเมื่อเวลา 18:22 น.ที่แม่น้ำโขง บ้านโพนแพง ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี บั้งไฟพญานาคสีแดงอมชมพูเกิดขึ้น2ลูก หลังจากนั้นก็มีบั้งไฟเกิดขึ้นในหลายจุด เช่น ที่นิคมสร้างตนเองแปงจาน อำเภอรัตนวาปี 1 ลูก ถัดมาเวลา 18:35 น.บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นที่บ้านตาลชุม ตำบลรัตนวาปี เป็นชุดต่อเนื่องกันนับได้ 11 ลูก อย่างไรก็ตามจากสถิติที่ผ่านมา คาดว่าในค่ำคืนวันนี้ 11 ตุลาคม 65 อาจจะยังคงมีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นให้ได้ชมอีกวัน ตามริมฝั่งโขง ในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยและอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ขณะที่บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นในวันออกพรรษาปี 2564 ที่ผ่านมา จากข้อมูลที่แต่ละอำเภอรายงานมา จังหวัดหนองคายอย่างไม่เป็นทางการ มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นทั้งหมดจำนวน 615 ลูก